เอาเพื่อนไปขี่รถเล่นกันเปล่า
แต่นายไม่มีหมวกกันน็อกนะ
ไม่เป็นไรหรอกไปแค่โรงเรียนวัดลาดปลาเค้าเอง
แต่มันอันตรายนะ
ไม่เป็นไรน่า
เลิกงานเลยแล้วกัน
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อก ก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
เฮ้ย นายเป็นไงบ้างเนี่ย
ยังปวดหัวอยู่นิดหน่อยนี่พวกเธอสองคนไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไม่นะเพราะว่าเราใส่หมวกกันน็อก
นี่ถ้าเราใส่หมวกกันน็อกนะคงไม่ต้องมานั่งเจ็บตัวแบบนี้
เห็นไหมว่าหมวกกันน็อกดีแค่ไหน เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ตลอดเวลา
เอานี่ไป
ขอบคุณนะ
พวกเราขอเชิญชวนร่วมรณรงค์ในการขับขี่ทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนะคะ เด็กหัวดี เพราะมีพี่หัวดี
เย้